ดีจ้าป้าเอ็มค่ะ อายุ50ปีค่ะ เป็นคนชัยภูมิค่ะ
อายุ59ปีเป็นคนชัยภูมิ
ชื่อป้าดำจ้า เป็นคนชัยภูมิจ้า ตอนนี้อายุปัจจุบันน่ะ51จ้า
แม่ชื่อขวัญ อายุ 48 ปี แม่เป็นคนโคราชจ้ะ
มีเบาหวานไขมันความดันค่ะ โอ้ยเมื่อยค่ะ เมื่อยเพลีย บางมื้อก็เป็นวิงเวียน
ความดันไขมันเท่านี้ล่ะมีวินหนามืดหนาตีแล้วก็ไปหาหมอแล้วก็ได้กินยากับหมอมาก็ดี
โรคประจำตัวณปัจจุบันน่ะ เป็นความดันกับไขมันจ้ะ โอ้ยเฮ็ดให้มันเมื่อยมันปวดหัววินหัว เมื่อยล้า
ปัญหาสุขภาพของแม่ก็มีอาการนอนไม่หลับนี่แหละจ้ะ นอนไม่หลับก็ส่งผลให้แม่อ่อนเพลียทำงานไม่ไหว เพราะว่าแม่เป็นคนทำไร่ทำสวน
มีลูกสาวข้างบ้านแนะนำค่ะ แล้วก็เลยลองเปิดใจกินเบิ่งว่าดีว่าเกี่ยวกับความดันเบาหวานไขมันเนี่ยค่ะ
โอ้รู้จักกับน้องกวางแนะนำกินว่าดีก็เลยกิน
มีหลานมาแนะนำให้กินลองเบิ่งทับทิมสเปนน่ะ มันช่วยในเรื่องความดันไขมันน่ะที่เป็นอยู่น่ะก็เลยลองเปิดใจทานเบิ่ง
ลูกสาวเป็นคนแนะนำทับทิมสเปนให้แม่กินจ้ะ บอกว่าช่วยเรื่องอาการนอนไม่หลับได้ แม่ก็เลยลองเปิดใจกินดู
โอ้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
ประมาณ2 เดือนนี่แหละจ้ะ
ทานได้มาประมาณเดือนนึงล่ะ
แม่กินได้3 วันแล้วจ้ะ
หลังจากกินได้2 เดือนแล้วก่อนจะไปตรวจความดันน่ะได้130พอไปตรวจความดันมันลดลง120หมอก็เลยถามว่าไปเฮ็ดหยังมาป้าคิดว่ากินทับทิมสเปนน่ะเฮ็ดให้ความดันลดลงสุขภาพก็ดีขึ้น
กินได้2 เดือนไปหาหมอความดันสูงพอกินได้2 เดือนก็ลดลงอยู่จ้าจาก170 80ก็ลดลงมา160อยู่จ้า
กินทับทิมสเปนมาได้2 เดือนค่ะ แต่ก่อนความดัน150กว่าพอไปตรวจครั้งล่าสุดความดันลดลงมาเหลืออยู่130กว่าค่ะก็ดีกว่าเก่าค่ะ ก็บ่เพลียบ่ค่อยบ่วิงเวียนมันรู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้น
อันหัวที่เคยปวดกะตรงทุเลาลงอยู่ เคยปวดหัวจี๊ดๆกับบ่ทันมีแล้วก็นอนก็หลับดีอยู่
โอ้อาการหลังจากที่ทานแล้วอาการดีขึ้น รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นเมื่อยล้าก็คือจั่งมันหายไป นอนก็หลับดี
แต่ว่าแม่รู้สึกได้ตั้งแต่คืนแรกเลยวันแรกเลย ว่าแม่นอนหลับเพราะแม่ไม่เคยนอนหลับลึก เพราะว่าปกติเป็นคนตื่นบ่อย ตื่นบ่อยมากเลย พอได้หลับลึกตื่นเช้ามามันก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าทำงานไหว มันไม่อ่อนไม่เพลีย
ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ไขมัน ความดันนะคะ ก็อยากให้ลองเปิดใจลองกินเบิ่งค่ะ ว่ามันจะตอบโจทย์ได้คือนี่บ่ แต่ว่าของป้าเอ็มนี่ก็ว่าดีอยู่ค่ะ ก็ให้ลองเบิ่งค่ะ ถ้าอยากมีสุขภาพดีขึ้น ก็เป็นตาจับต้องกินอิหยังจั่งซี้ค่ะ ก็ลองอยากให้เปิดใจลองเบิ่ง
ก็ลองกินเบิ่งเด้อ มันก็ยังดีอยู่ดอก ดีตามเพิ่นนั่นอยู่ เว้าอยู่
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งว่ามันดีคือกันบ่ซั่นละ แต่ว่าป้ากินเบิ่งแล้วน่ะ มันก็รู้ว่ามันดีต่อร่างกายนั่นล่ะ ก็เลยอยากให้ลองเบิ่ง เพื่อจะบ่ได้เป็นภาระลูกหลานทางหน้า
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทับทิมสเปนน่ะ กินแล้วมันทำให้เราได้พักผ่อน ได้หลับลึกน่ะ แม่ก็อยากให้เขาลองมาเปิดใจกินดูเหมือนแม่ ถ้าเผื่อมันจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ทำให้สุขภาพดีขึ้น สำหรับคนวัยขนาดนี้